กินข้าวในดอกแล้วจ้ะ นะคะ กูก็บ่อยากไปอยู่ใกล้ผัวกู ซังมัน
กินข้าวพี่น้อง
ข้อยบ่อยากอยู่ก็ โอ้ คือได้วิวแท้ มีฮอดต้นหญ้า กระถางต้นไม้ กินส่ำนั้นล่ะเจ้า หมู่ยามหมู่เขากินบ่สิแตก ข้อยต้องมานั่งปฏิบัติผัวเลย
น้ำผึ้งนะ ตื่นขึ้นก็เอาโลดเนาะ
เป็นหยังบ่กินบ่ได้บ่ มื้ออื่นไปเฮ็ดงานเด้
เอา บ่ได้น้ำผึ้งแม่ เอาอยู่บ่
บ่ กินบ่เป็น
โอ้ ปวดฮ้อนท้องวาบว่ะ เขาใส่น้ำร้อนว่ะ
เบิ่งเด้อ มันสินอนบ่มื้อนี้เด้อ <laughs> ตื่นมาหว่าง 4 โมงแลงนี่ ก็ยังนอนต่ออีก เพื่อหยัง
นอนสองรอบ รอบสามกินข้าวแล้วคือนอน นอนแข่งกับพี่น้อย
อีนี่ก็เพราะอีนี่ข้าวบ่กิน สิได้เอาเข้าตู้เย็น เดี๋ยวมันได้ลุกขึ้นมากินข้าวเด้อ ตี 2 ยาก
ข้อยว่า 5 ทุ่มว่ะ
บ่ บ่ตื่น 5 ทุ่มบ่ตื่น ตี 2
โรงเรียนบ่
แม่น
โรงแรม โรงแรมมัน
มื้อมันกินปลาทูได้หลายนี่ มันอยู่บ่ได้ มันหิวข้าว ว้าย แม่ แม่ มันยืนอยู่นั่งเบิ่งข้อยจนตกใจเนาะ ข้อยได้ยินเสียงข้อยว่าข้อยฝันเลย กินหยังก็ โอ้ ข้อยสิไปเอาอาหารลูกข้อยใส่
เอามา อ๋อ เบิ่งนะ
เนี่ย
กับหัวหยัง
ข้อยเบิ่งเกมอยู่แหม
บ่เคยเห็นบ่
เอา ข้อยก็เบิ่งเกมข้อยอยู่แหม ข้อยเบิ่งก็ได้ตั๋ว ไปเก็บอาหารลูกก่อนจ้ะ
ไป
บ่ได้เด้อเจ้า โอ้ย แต่มันคือกันกับเจ้า
ลูกข่อยเนาะ
ยามนอนบ่นอนก็แม่นคือกัน
เออ ครับ อืม
โอ้ยถ้วยเขาลูกข่อยตกเด้อเอกพล
มา
ถ้วยเขาลูกข่อยตกแตกเด้ ใบที่สามที่สี่แล้วเด้เนี่ย เอามาทุนเหรอ ถ้วยเขาอีอ้วน ถึงนางไม่กินเราก็มี ตู้เย็นไว้ให้นาง เอามันคือแจ่มคักแท้มีฮอดวิวต้นไม้ ต้นหญ้า
จักแจ่มบ่แจ่มตั่ว
แจ่มแจ่ม
แจ่มแจ่มมื้อเช้าน่ะนัวจั่งหยังนี่ลูก ตั๋วข้อยคัก
ไอ้ใดมัว
เฮ็ดแนวกินน่ะมั่วคัก
เอา มัวจั่งใดเนาะ ตาข้อยกับตาเจ้า
มั่ว หัวแจ่มแจ่ม นั่งกินข้าว ถ่ายแจ่ม ทิชชู่ข้อยไปไส ความสุขบ่ รู้ว่าเขาตั๋ว เขามาตั๋วก็เบิ่งเขา
อืม
ม่วนหลาย แก้เครียดว่าซั่นเถาะ
เบิ่งว่ามันเวลาเราเบิ่งเสพข่าวเขาไปแล้วกับเวลามันมาเล่น
คนละอย่าง
อืม ก็เลยอยากเบิ่งไง
ตั๋วคัก ตั๋วแม่นบ่
ใช่เวลามันจะทำอะไรมันก็เหมือนอะไรนะ
ตั๋วจิกหวีดจวกจวก
เหมือนมันเอาบัง เหมือนมันสลับหน้าเหมือนที่เขาพูดนั่นแหละ
ภูเขาบังตา
เอาอันอื่นมาบังให้เราดู
ตั๋วแบบเนียนๆเลย คันเอาเกลือลงอีกนี่กินบ่ได้เดะนี่ เอาคืนบ่ได้
ข้อยก็เติมน้ำให้อยู่เด้อ
นัว นัวพอดี ป๊าดมื้อนี้ข้อยยังบ่ได้ก้าวขาลงดางเลยตั้งแต่9 โมง 9 โมงเช้า
ก็ขาลงหยังก่อ
ก้าวขาลงเรือน
ข้อยบ่เห็นเจ้าแล้วนะปลุกปานใดเจ้ายังบ่สะทกสะท้าน
ข้อยนอนคักอีหลีเดะเนาะ
บอกว่าอย่านอนมันสิเป็นคือครั้งก่อนเด้อเฮ้ยก็เซยใจเว้ย
เกือบมันข้อยได้ล้างรถ
<laughs>
ฝนตกเบิดคักอีหลี เกือบมันได้ล้างรถพี่น้อง งามสิคิดฮอด คิดฮอด TV เลยบัดทีนี้ ขาย20 บาท โอ้
เจ้าไปขาย
บ่มี TV เบิ่ง
เจ้าไปขายโทรทัศน์ไปเฮ็ด เจ้าเป็นบ้า โทรทัศน์เขาเบิ่งได้เจ้าของไปขาย
ขายมูลเมียแหม โทรทัศน์ดีดี
อยู่มาตั้งหลายปี โอ้โหเป็นสิบสิบปีแล้วโทรทัศน์ข้อย แต่ข้อยอยู่เคหะ
ข้อยสิได้ซื้อ TV ให้เจ้าเบิ่งแล้วบัดทีนี้
ลูกข้อยก็สินั่งเบิ่ง เบิ่งพี่น้องผัวข้อยบ่ให้ข้อยเฮ็ดงาน ให้ข้อยเลี้ยงแมวว่าซั้น แต่ว่าบ่ใช้เงิน แต่ว่าบ่ใช้เงิน แต่บ่มีเงินเพิ่มเข้ามาเลย ผัวข้อยจนเครียด
ก็ดีบ่ได้ใช้เงิน ก็มีแนวกินอยู่
แต่กินแล้วก็ประหยัดอยู่เดะล่ะ เพียงแต่เราไม่ได้ใช้ตังค์แต่ว่าเราก็กิน แต่รายจ่ายผัวนี่ดิ หายวูบเลยนะราย
ก็จ่ายเท่านั้น
รับผัวไม่มีเลย ถูกหวยแหน่เด้อผัวเอ้ย
สาธุ ถืกอีหลีนะแม่
ย้านมันออก TikTok ไง
เออจะพูดทำไม
บอกผัวซื้อผัวก็บ่ซื้อให้
ไม่ซื้อ จ้า
เออจะบอกว่าเสียงผู้ใดตามมาอีก บักนิวเอ็ก
ตกใส่
บักภาคนี่มันบ่ดอกเพราะมันเพิ่งไปกินข้าวมา มันเพิ่งมาแข่งฝนมาเมื่อกี้
เออ
มันแข่งฝนมา
มัน ไปไสก็ไปบ่ได้สนใจ เพราะว่า
ทางไปทาง
มีแผลไง
ทางไปทางมัน
มีแผล ทางไผทางมัน เปิดแผลของข้อยเอง เหงือกไหล
สบตากันบ่ได้
เอาเนี่ยเผชิญหน้ากันจักเที่ยบ่
เผชิญแต่ข้อยบ่เคยสนใจ ข้อยนั่งเล่นเกมมาส่องเบิ่งหน้าข้อยนะมีแต่ข้อยสิหีดคอเอา
บ้าอีหลีนะ เปิดแผลไว้เองเจ้าบ่ได้ เอาติ เด็กใหม่กับเจ้าบ้านเอาแล้วติล่ะ บ่ได้เก๋าดอก แต่ก็พออยู่
เดี๋ยวจักหน่อยมันก็เห็นหมา
บ่รู้จัก
พวกนั้นมันขี้เยี่ยวใส่รถมันดอก
บ่รู้จักข้อยซะแล้วบ่รู้จักพ่อใหญ่เปิ้นเปิ้นซะแล้ว เจอกับทีมงานร้อยเอ็ดบ่ รู้ไปว่าเป็นหยังผมคือบ่หนีจากหอนี้
มีคนคุ้มครอง
คนบ้านเดียวกัน เจ้าของหอ คนบ้านเดียวกัน ก็เลยง่าย
นี่เราว่ามันลงยากไง ไม่เคยได้สักทีค่อยนะ
เพื่อ
ดูเพื่อความบันเทาไม่ได้บันเทิง
หอเราบ่ เบิ่งแล้วความทุกข์หั้นแหล้ว เบาได้เบาหนูเบาได้เบา ใกล้แล้วละ อีก2 เดือน ใกล้มีคนเจ็บตัวหลายเติบ
ใครวะ
ฮะ
ใครวะ
ไม่ ในบริษัทนี่แหละ
<laughs>
ถ้าบริษัทเล็กๆนะ เงินหมุนประมาณแสนกว่าๆมื้อเดียว
เขา
ได้
ก็จอบเอาช่วงจั่งซี้ล่ะช่วง อันหยังก็แจกโบนัสไทม์
เขาคูบเอาเลยล่ะ
อืม เขาจ้องอยู่แล้วนะมันก็สิบอกว่าแจกโบนัสไทม์แม่นบ่หลอกล่อเข้าไปแม่นบ่
เกาหัวยิกๆอ่ะ
บัดนี้มันจ้องอยู่แล้วว่าเงินคนสิออกเดือนใดตั้งแต่วันที่ 1ไปถึงวันที่5มันรู้แล้ว
เขารู้แล้ว
มันก็รอแต่ช่วงจังหวะมื้อ ถ้าแสงถูกนะบ่ได้บ่นอน โดดลงที่นอนเลยเดะแต่นี่มันอยู่ได้เพราะอิหยัง พ่อกับแม่บังให้ ถ้านอนแล้วไม่มีเห็นพ่อเห็นแม่เอาอีกแหละทีนี้ อันนี้ยังว่าได้นอนเนี่ยคือได้ยินเสียงพ่อกับแม่เด้ ที่นอนได้
พ่อแม่ บ่อยู่ในห้องก่อน
อืม
ก็บ่อยู่แล้ว
พ่อกับแม่นอนแล้วได้ยินเสียงพ่อกับแม่คุยกันเออคือกูบ่ย้านตอนฝนตกมันเฮ็ดคอสั่นแบบ นอนบ่ได้เลยมันลุกยกขาข้อยก็นึกว่ามันสินอน มันส่องเห็นเจ้าแล้วแต่ว่าเจ้านอนอยู่ มันบ่ได้ยินเสียง
มันอยู่ไส
มันก็นอนอยู่เทิงโต๊ะ มันบ่ได้ยินเสียงคน
อ่ามันเข้ามาเรือนแต่เหิง
โอ้มันเข้ามาแต่โดนแล้วแต่มันนอนพร้อมเจ้า
ว่า
มันก็นอนพร้อมเจ้าพู้นแหมเจ้าข้อยเอิ้นเจ้ากินข้าวบ่ข้อยกินข้าวแล้ว
แม่นบ่ ว้ายข้อยบ่ตื่นแหมข้อยนอนแหม
ก็รู้ว่าเจ้านอนไงข้อยเลยกินข้าวข้อยว่าบ่ท่าพ่อใหญ่นี่ดอก เออกินข้าวตั่ว เขาว่าอยากกินน้ำเจ้า ขอกินน้ำแหน่
ข้อยสิมาท่าข้อยจั่งว่า ผู้นั้นนอน
กินน้ำรู้สึกหวานหวานน่ะ
อืม
คือน้ำซื้อกินนี่ เว้าซื่อๆ ข้อยเห็นมันมามันเลี้ยวรถแบบบ่ได้ถอยเลยบ่ชะลอเลย หมุนเลี้ยวจึบเลย
แล้ว
ฝนแฮงๆลมแฮง
แล้ว
มันก็บอกเมียมัน มันก็บอกเมียเปิดลมมันทั้งลมทั้งฝนมันสาดไป
แล้วจั่งใดหั้น
เปียกทั้งคืนมันจอดให้เมียมันลง
เลี้ยวมาแล้วเฮ็ดจั่งใด
เลี้ยวมาเมียบ่ได้ลงเมียพายเอา ทั้งลมทั้งฝนผู้หนึ่งอยู่ฝั่ง เปิดเมียมันก็ฮ้องใส่มัน กุญแจบ้านก็อยู่ในรถ ไปแล่นเอาไปเอากุญแจบ้าน
เอาเรื่องออกไปแล้ว
หึ ก็อยู่นี่ข้อยผูกเอาผ้าม่านข้อยกำลังสิเอาข้อยเห็นมันลง
เรียนไปซะแตก
อ้าววินมันมาเนี่ยทุ่มสิ2 ทุ่มเลยเด้มันมาเนี่ย ก่อนข้อยสิไปจอดฝนมันเทิงลมเทิงฝน
เอาถิ่มบ่ได้เดะนี่
อิหยัง อิหยังเอาถิ่มบ่ได้
ข้าว
ไผสิเอาไปเอาถิ่มเป็นบ้า มื้ออื่นเจ้าสิกินหยังแค่นั้น ตอนเช้าสิกินข้าวอยู่ไส สิกินอยู่นี่หรือสิอยู่ไสส่ำนั้นถ้าฝนตกก็กินบ่ได้อีกอะรถก็ติด
ไปจากบ้านเช้าอยู่
หือ มื้อใด
อื่น
เจ้าน่ะ เช้าส่ำใดนะ เจ้าไปรถรับส่งเหรอ
บ่
เจ้าคือ
ซ้อมไว้ซื่อซื่อยังบ่ไป
ว่าผากกีมึงเอ้ยกูก็
ยังบ่คุยกับเขาแหมเขาสิมาจอดให้ข้อยบ่ ต้องไปบอกเขาก่อนติ
บอกไปบน
แม่นต้องแจ้ง HR ก่อนว่า
เอาคือบ่ขี่มอเตอร์ไซค์เจ้าของ
เปียก
ผู้ดีแล้วนะ
นั่งรถรับส่งดีกว่า
แต่ก่อนน่ะนะอิหยังก็อยากขี่แต่มอเตอร์ไซค์แหละ
นั่งรถรับส่งดีกว่า บ่เสี่ยงแล้ว
ปลอดภัย บ่เฒ่าแล้วเดี๋ยวนี้
ปลอดภัยดีกว่า
รถฟรีพร้อม
มันสิเหลือไผหาบไอ้หวานแล้วก็เขาก็ไปเลย บ่ได้ ไปจอดไสมา สายระยองมาก็ไปรับทางตรงนะ
อันซ้ายนี่ต่างหาก
นี่บ้านยางพานมารับไอ้หวานแล้วบ่มีไผแล้ว
บ่ได้หับพ่อใหญ่หนวดอะมาหับเอาไอ้หวาน
ไอ้หนวดแม่น้ำคู่ระยอง
เออ
คนละสายบ้านยางพร
คนเดียวก็หับไปเป็นบ่จัง
ไผ
สายหวาน
บ่หลายคนอยู่ไล่ทางมาตั้ง
บ่
เจ้าจำบ่ได้บ่ หม้องวังประดู่มีคนโบโชโกอยู่ผู้หนึ่ง
อืม
อยู่หมู่บ้านนั่นเด้ เห็นบ่ ฟังหน่อย
เห็นอยู่
หมู่บ้านวังประดู่อะ
ติดกับอัน อิหยังก็ล่ะ
มีอยู่ผู้หนึ่งอะข้อยจำได้ จำรถโรงงานเก่า รถโรงงานสายเก่าอยู่ ที่เขาเซาจ้าง มันมีคนโรงงานข้อยอยู่ผู้หนึ่ง ตอนข้อยไปหาเจ้า รถหางเซโก้แล่นมาฮอดพู้น เป็นไปได้จั่งใด
มันบ่ฮอดมันฮอดแค่วังประดู่
เป็นตาเงิดหลาย
กลางคืนก็แล้วแต่อารมณ์เนาะ ถ้ามีคนอัน หนองปลาไหลก็ค่อยสิได้มาส่งล่ะมั้ง
มีคนอยู่เทิงนั้นพร้อมติ แค่ผู้ค้ายักษ์
อืม อืม อยู่วังปะอยู่ หนองปลาไหลคนหนึ่งแต่หนองปลาไหลบ่ไปส่งส่งแค่อัน แค่หน้าอิหยังก็พรชัยน่ะ
ปิดคลิปดอกพี่น้อง ผู้ข้าก็อิ่มคักแล้วล่ะ
อิ่มบ่พอนอนอิ่ม
สิได้นอนต่อกินอิ่มแล้ว แต่ว่าทันได้เข้าบ้านดอก จักหน่อยก่อน
ยังบ่เปิดแอร์แม่นบ่ บักห่ามันขี้ตั๋วเขาแต่มันยังบ่ได้เบิ่งมันซื้อไม้ละร้อย
พอแล้วเด้อ
พอแล้วแม่นบ่
เอาลงหม้อไว้ อันนี้ก็
ไว้ข้อยกินมื้ออื่นเช้าแหล้ว
ใส่ กระติบข้าวก็ใส่ ถังน้ำไว้คือเก่า ไปพี่น้อง เจอกัน EP ต่อไป
เจ้าอย่าว่าเจ้าบ่ทันได้ลงคลิปบ่แม่น
เจอกันใหม่ บ๊ายบาย